สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูการบันทึกวิดีโอหน้าจอของ Android นะฮะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ Android นะฮะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ก็บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนแบบนี้นะฮะ ส่วนรุ่นนี้นะฮะ ก็คือเราเลื่อนลงมาใช่ไหมฮะ ก็จะเจอการบันทึกหน้าจอตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดบันทึกไปนะฮะ ส่วนพอบันทึกแล้วเขาจะไม่อยู่ในแกลเลอรี่นะฮะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นการที่เราต้องมีแอปเพิ่มเข้ามานะฮะ เขาจะไปอยู่ตรงที่ไฟล์ส่วนตัวนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ไฟล์ส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวเราถอยให้ดูก่อนนะฮะ ครับ เราก็เข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะฮะ ก็ไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะฮะ แล้วก็มาตรง DCM นะฮะ ก็ตรงวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเจอคลิปที่เราบันทึกวิดีโอหน้าจอไว้นะฮะ ในอันนี้นะฮะ เราก็สามารถแตะค้างไว้เพื่อจะทำการย้ายก็ได้นะฮะ อันนี้ย้าย ถ้าเรากดย้ายตรงนี้ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะครับ หรือว่าเราจะทำการลบก็ได้นะฮะ เราก็ทำการลบไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าลบตรงนี้ก็ที่แกลเลอรี่ก็ลบไปด้วยนะฮะ ก็ถ้าให้ดีก็ย้ายไปซะก่อนนะฮะ แล้วจะไปลบก็ได้นะฮะ อันนี้เราก็กลับไปดูที่แกลเลอรี่นะฮะ ก็จะมี เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิดีโออันนี้นะฮะที่เป็นบันทึกหน้าจอนะฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็โอเคครับ อันนี้เราก็เผื่อบันทึกไว้กันลืมนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ว่าใช้อีกคนละแบบก็เขาอาจจะอยู่ในแกลเลอรี่เลยนะ แต่รุ่นนี้มันอาจจะไม่อยู่ในแกลเลอรี่ก็เลยต้องบันทึกไว้กันลืมซะหน่อยนะฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ